ได้แม้แต่ชิ้นเดียวลงทุนมานานเป็นปีแถมยังต้องเสียเงินค่าเช่าโกดังไปกว่าเจ็ดแสนสองหมื่นบาทเพื่อเก็บรักษาสินค้าไม่ให้เสื่อมสภาพ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มากินข้าวกันนะคะ อาหารทะเลค่ะวันนี้กินปูดอง กั้งไข่แล้วก็มีกุ้งดองน้ำปลาแล้วก็หอยนางรมอันนู้นเป็นหอย
สู่เดือนตุลาเนี่ยเราต้อง ไปมีไปทำของที่คาเฟ่แล้วก็
อันอันนี้นะคะเป็นหอยนางรมจากสุราษฎร์นะคะ
แก้ไปที่เมืองไทยอีกช่วงประมาณกลางมกราครับผมกลางมกราเนี่ยเราก็จะ
ตัวใหญ่นิดนึง ที่ร้านเราไม่มีขายนะคะอันนี้ก็ไปซื้อเขามาเหมือนกันเจ็ดสิบห้าบาท
เอา สต็อกเก่าล้วนๆเลย
ถามว่าคุ้มไหม
ก็มีคือมันมี
คุ้มแต่ตัวที่ไม่คุ้มคือตัวนี้ นี่ก็เจ็ดสิบห้าบาทเหมือนกัน คือเบิกใหญ่แต่ตัวนิดเดียวนะคะ
แถมซื้อไม่รู้อย่าง
มันต่างกันมากเลยเดี๋ยวให้ดู
ว่าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไร
นี่ทำกินเองนะคะ ไม่มาม่าเรื่องถุงมือนะคะ ถ้าต้องใส่ถุงมือกินข้าวที่บ้านก็ไม่ไหวนะคะ
ว่าจะประกาศทิศทางการเล่นน้ำหรือจะกลับมาหาผล
อ่า นี่ วางไว้ก่อนละกัน
นี้อย่าง
หอยเพราะเพิ่งเอาออกมาจากตู้ฟรีซเราซื้อหอยสดเข้ามาแหละ
เที่ยวจากทุกพื้นที่
แต่เรา
เงินจะสะพัด
กินไม่หมดไงวันนั้นอะเราก็เลยเอาเข้าฟรีซไว้ต่อ
ลุ้นกัน
แต่ร้านเขาดีนะเจ็ดสิบห้ามีเครื่องเคียง มีพวกกระถินมีพวกนี้ให้ด้วยนี่
สุรเชษฐ์ ทีมข่าวเศรษฐกิจ เจ็ด เอชดี
น่ากินนะ นี่น้ำจิ้มที่ร้านเขาให้มาเป็นสีเขียว อันนี้น้ำจิ้มของเราขายเองเป็นสีแดงนะคะ
ที่ประเด็นการเมืองนะคะต้องติดตามการลงมติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญวาระสามในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรหลังมีการเสนอรูปแบบและการเตรียมหารือของผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วค่ะ
ไม่พูดมาก อ่ะกุ้ง กุ้งของเราตัวใหญ่นะคะ ไซส์ อ่าหนึ่งกล่องมีสิบสองตัวนะคะไซส์ใหญ่ไม่รู้ไซส์ไหนเพราะเราก็รับเข้ามาอีกทีไม่ได้ทำเองเด้อ
นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กระบุว่ามีแนวโน้มอย่างยิ่งว่าพรรคพลังประชารัฐและสมาชิกวุฒิสภาอาจใช้วิธีการลงมติไม่เห็นชอบหรืองดออกเสียงเพื่อให้ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญวาระสามตกไป
อืม อยาก กิน ตักใส่ อืมอร่อย กุ้งหนึบๆกุ้งดองน้ำปลานี่ยังไงก็อร่อยอยู่ดี
ดังนั้นสิ่งที่ภาคประชาชนควรดำเนินการต่อคือผลักดันกลไกทั้งภายในและภายนอกสภารวมถึงพรรคร่วมรัฐบาล
มันจะออกหวานๆหน่อย กระเทียมนิดนึง
ให้คณะรัฐมนตรีมีมติให้มีการออกเสียงลงประชามติในคำถามว่าประชาชนเห็นชอบที่จะให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับหรือไม่โดยให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรจำนวนสองร้อยคนมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนทำหน้าที่ยกร่างซึ่งจะทำให้การใช้เวลาออกเสียงประชามติใกล้เคียงกับการลงมติผ่านวาระสามค่ะ
แตงกวานิดนึง อืมอร่อยมาก อันนี้กั้งไข่นะคะ แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย คือแกะมาแล้วครึ่งตัว วิธีกินกินไม่ยากเดี๋ยวขออนุญาต
อย่างไรก็ตามครับหากลงมติผ่านความเห็นชอบวาระสามก็ต้องตั้งสสรจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ให้แล้วเสร็จและนำเข้าอภิปรายในที่ประชุมร่วมรัฐสภา
เหยียบหอยนางรมของเราออกไปก่อน เราจะได้เห็นจานว่าแม่ค้าแบบ แกะยังไงนะคะ แกะ เราไม่ใช้มือจับหรอกเราแค่ดันเขาออกมาจริงๆตรงนี้มันก็ดูดได้แหละ
และทำประชามติอีกครั้งว่าเห็นชอบหรือไม่ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวจะใช้เวลาทั้งสิ้น
แต่
สิบเจ็ดเดือนครับขณะที่วิปวุฒิสภานะคะจะหารือเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นการเร่งด่วนเพื่อเป็นแนวทางในการลงมติวาระสามเช่นเดียวกับวิปรัฐบาลที่จะมีการหารือในวันพรุ่งนี้เพื่อเสริมความรอบคอบในการพิจารณา
ขี้เกียจดูดกินแค่นี้พอ ดึงดึงออกมา ใช้นี่แหละช้อนของเรานี่แหละ แล้วก็ขูดออกมา จริงๆมันก็ดูดได้หมดเนื้อกั้งเนี่ยมันจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะคะคุณลูกค้า เพราะกั้งเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยจุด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 
และการลงมติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญรวมถึงการลงมติร่างพระราชบัญญัติอีกสามฉบับที่ยังค้างอยู่ในรัฐสภาค่ะ
เนื้อประมาณนี้นะคะ ใส่จิ้มก่อน จิ้มขอใส่จิ้มเขียว
มาดูท่าทีของพรรคภูมิใจไทยและพรรคประชา
ใส่กระเทียมลงไปกระเทียมที่บ้านหั่นเองนะคะ ไม่ได้มีแถมให้นะคะกั้งของเราอ่าช่วงนี้โปรโมชั่นจากสองร้อยขายร้อยแปดสิบแล้วกัน
บ้างพร้อมเดินหน้าลงมติวาระสามในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยสนับสนุนแนวทางการตั้งสสรขึ้นมายกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
อืม ใช้ได้ค่ะ
และจัดทำประชามติตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
กั้งมารอบนี้ไม่หวานมากนะ
เราจะพักกันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมารับชมข่าวภาค
เพราะว่าสั่งว่าไม่หวานมาก
ครับ
จริงๆไอ้พวกนี้มันเคี้ยวได้หมดเลยเนี่ย อร่อยนะ มีเนื้อ มันจะมีเนื้อติดอยู่ตรงเนี้ย ใครอยากกินก็กดสั่งได้นะคะ สั่งผ่านแอป ไลน์ แมน ได้เลยร้านไอสัตว์ปูดองไม่ลองเลยเหรอนะคะ ในเพจจะเขียนไอสัตว์แต่ถ้าเป็นใน ไลน์ แมน อ่า ตอนนี้เมื่อก่อนมีโทรศัพท์สองเครื่อง ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวก็เลยทำร้านเดียวชื่อว่าร้านปูไข่ดองจับต้องได้ by เจ๊กิ่งสาขาหนึ่งนะคะ
กับเป๊ปซี่
ใน ไลน์ แมน จะมีโปรโมชั่นตลอด
อย่าเล่นให้หนูเรียนเลย อย่ารีบให้หนูเป็นผู้ใหญ่
อืม
คอยดูเล่นแต่เป็นเด็ก
คือมันต้องเคี้ยวอ่ะ มันต้องเคี้ยวไอ้เนื้อเนื้อเนื้อมันเนี่ย คือมันต้องเคี้ยวไปไปด้วยเลยอ่ะ มันถึงจะดูดกินเนื้อได้ ถ้าคิดว่า ถ้าคิดว่ากั้งกั้งของเราเนี่ย ไอ้ที่เรากินเนี่ย กั้งตัวเนี้ยจะออกมาเนื้อเหมือนกุ้งเด้งๆเหมือนกุ้งได้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ค่ะ คุณคิดผิดนะคะ ถ้าใครไม่เคยกินกั้งแล้วสั่งไปแล้วดราม่านะคะ ไม่ค่ะจัดค่ะ <laughs> จัดอะไร ก็จัดอธิบายไปว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะคะ คุณลูกค้า อืม จะให้เด้งเหมือนเนื้อกุ้งไม่ได้ ถ้าจะเด้งเหมือนเนื้อกุ้งก็ต้องสั่งกุ้งนะคะ กุ้ง กุ้งดองน้ำปลากวนไปเลย
กิโลกรัมละ สิบเก้า บาท ถึง สิบเจ็ด มีนาคมนี้ที่โลตัส
อืม อร่อย
ได้อยู่ พรุ่งนี้ได้อีก
เคี้ยวๆแล้วก็คายออกมา ส่วนปูไข่ดองของเรา
ต้มเนื้อเน้น
นี่คือ signature ของทางร้านที่ขายดีมาก
ๆเม็ดนุ่ม มีประโยชน์และอร่อย
ตัวใหญ่นะ ได้ขายเยอะมาก
ให้ทุกมื้อมีแต่เนื้อเน้นๆ
ขอแบ่งเอาครึ่งนึงแล้วกัน เดี๋ยวครึ่งนึงเอาไปให้ลูกค้าดูก่อน
สุนัขไม่กิน ยินดีคืนเงิน ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
ข้าวสวยร้อนๆนะคะ ปูของเรานะคะ ได้ทำการทำความสะอาดแล้ว เพราะว่าปูมาเนี่ยเขาจะเขรอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งปอดทั้งไส้มันจะมีเต็มไปหมด เราเอาปอดตรงนี้ออก เพราะว่ามันสกปรก เอาตามันออกตัดแต่งกระดองกระดอง ถ้าลูกค้าจะล้างแล้วไปชั่งน้ำหนักยังไงน้ำหนักก็ไม่เท่าเดิม เพราะเราตัดแล้วนะคะ ตัดแต่งแล้วเอาเครื่องในเอาไส้เอาอ่าสิ่งปฏิกูลต่างๆนานาเขาออก จนสะอาดแล้วถึงมาดองนะคะ
วินทรี พรีเมียมพลัส
ขอน้ำจิ้มเขียวนิดนึง กินคนเดียวมันต้องมีช้อนกงช้อนกลางละ อืม อืม นะ ใส่ไปเนี่ยขอกลับด้านไข่ให้ดูนิดนึง นี่เครื่องฝายังเต็มช้อนเลย กินกับข้าวเหนียว เฮ้ย ไม่ใช่ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวสวยร้อนๆนะ เข้ากันเข้ากันค่ะ มีเครื่องเคียง มีผง มีผัก อ่ะ กินแล้วนะคะ อืม อร่อยมาก ไม่คาวเลย แต่เมื่อก่อนไม่กินดิบเลย เดี๋ยวนี้กินได้ทุกอย่าง อร่อยจริงๆ อาจจะไม่ได้ถ่ายให้เห็นหน้านะคะ เพราะว่าหลายคนดราม่า เคี้ยวเสียงดัง ทำหน้าตาไม่น่าอร่อยเลยนู่นนี่นั่น ดูอาหารแล้วกันไม่ต้องดูหน้าคนหรอก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
แกไม่ต้องดราม่ากัน อืม อร่อยมาก
ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกบินทร์บุรี
กินกับผักชี
จังหวัดปราจีนบุรี
เข้ากัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกชลิต
อร่อยแบบ
พุกผาสุของคมนตรี ไปประชุมสถานการณ์และความคืบหน้าการแก้ไขปัญหาวาตภัยในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี
กินนิดเดียวก็จะอิ่มแล้วนะเนี่ย ยังมีแหนมมาไส้กรอกอีก
พร้อมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคหนึ่งร้อยแปดสิบแปดชุดไปมอบแก่นายวรพันธ์
อยู่คนเดียวทำเยอะแยะหามากินหมดไหมกินไม่หมดหรอกค่ะ
สุวรรณนุช ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
หนึ่งกล่องได้เยอะนะ
นายอำเภอกบินทร์บุรี กำนัน และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่
ได้ไม่น้อยเลย
ซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบวาตภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน
ใครซื้อไปกินก็ติดใจแล้วเราเราขายไม่แพงด้วยอ่ะ
โอกาสนี้ทรงพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ผู้ร่วมพิธีได้รับทราบ
เอาจริงๆแทบ คือถ้า แทบจะขายราคาส่งด้วยคือกำไรแค่ สิบบาทยี่สิบบาท
และลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลกบินและตำบลเมืองเก่า
นี่หักค่าไฟแล้วไม่รู้จะได้อะไรบ้างเนี่ย ทำเล่นๆทำขำๆนะคะ คืนกำไรสู่ลูกค้า
สิบ ครอบครัว จังหวัดปราจีนบุรีได้รับอิทธิพลจากความกดอากาศสูงกำลังอ่อนปกคลุมภาคตะวันออกเมื่อวันที่
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็อร่อยแล้ว มันหวานๆอะ
สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอกบินทร์บุรีและอำเภอนาดี ส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรพื้นที่การเกษตรสิ่งสาสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย โดยอำเภอกบินทร์บุรีได้รับผลกระทบ หก ตำบล สี่สิบสอง หมู่บ้าน หนึ่ง ชุมชน สามร้อยเก้าสิบ หลังคาเรือน และอำเภอนาดี สอง ตำบล สิบ หมู่บ้าน เก้าสิบแปด หลังคาเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่สภาวะปกติ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดหน่วยงานภาครัฐ
ชอบกินกั้งกั้งอร่อย
เอกชน องค์กร มูลนิธิ และจิตอาสาพระราชทาน ระดมให้ความช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน
นี่บอกเขาว่าลดน้ำตาลลงครึ่งนึงไม่งั้นกั้งหวานมาก
และสำรวจความเสียหายเพื่อให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไป
พอไปใส่น้ำจิ้มมันไม่เข้ากัน
องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบหกจังหวัดชัยนาท
น้ำจิ้มนี้เราจะทำรสชาติเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดออกหวาน ออกคล้ายๆน้ำยำนะคะ
พลเรือเอกพงเทพเหนียวนุ่มองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ
ใครชอบเผ็ดตำพริกเติมเผ็ดได้ใครชอบเปรี้ยวเติมมะนาวลงได้ที่บ้านนะคะ อย่าสั่งไปกินที่ทำงานนะเหม็นน้ำปลาแย่เลยบอกเลย
ไปตรวจเยี่ยมครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบหก อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเพื่อเป็นขวัญกำลังใจและรับทราบปัญหาอุปสรรคในด้านต่างๆ
ควรจะสั่งกินที่บ้านปาร์ตี้สังสรรค์ everything จริงกับเบลนะคะ
โดยปีนี้โรงเรียนขอรับการสนับสนุนฝายหัวน้ำชัยพัฒนา
มันไม่ต้องรีบกินไปเรื่อยๆถ้าใครบอกกินช้าคุยช้า
สำหรับนำไปใช้บำบัดน้ำเสียเพื่อให้สามารถนำน้ำกลับมาใช้ได้อย่างประสงค์ในพื้นที่การเกษตรและยังต้องการขยายจุดบริการน้ำดื่มในหอนอน
เอ่อ YouTube นะคะ เขามีปุ่มกดความเร็วว่าจะ ให้เร็วหรือให้ช้าสามารถกดได้ สามารถเร่งได้
จากเดิมมีจุดบริการน้ำดื่มเพียงสองจุดจะขยายให้ครบสิบหกหอนอนเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักเรียนรวมทั้งการขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานในการขุดลอกแหล่งน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมในฤดูฝนและ
นี่ถ้ามีเพื่อนกินคงสนุก ได้เมามอยกัน มากินหอยกันดีกว่า
ไว้ใช้ในฤดูแล้ง
หอยนางรมตัวนี้นะคะที่เราจะกิน
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สี่สิบหกจัดการศึกษาให้เด็กและเยาวชนที่ด้อยโอกาสเพื่อให้เติบโตเป็นพลเมืองดีมีความรู้สนองพพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตัวใหญ่มาก เดี๋ยวนะ
เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่
เราไม่สามารถ
หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่
จะเอาเข้าปากได้ทั้งตัว
หก มีนักเรียน หกร้อยสี่สิบห้าคน
จะให้กลืนไปทั้งหมด
ครูและบุคลากรทางการศึกษา
เป็นไปไม่ได้ค่ะ
แปดสิบสอง คน ดำเนินกิจกรรมพัฒนาทักษะผู้เรียนทั้งด้านวิชาการทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ
อ่ะเหลือมือเดียวแล้วทำไงเนี่ย จะวางจานก็เลอะนะใส่นี่ลงไป
มีการส่งเสริมอาชีพอิสระเพื่อให้มีรายได้ระหว่างเรียน
ใส่กระเทียม บีบมะนาวใส่หน่อย
จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการ
ดับความคาว
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เขามีมะนาวซีกให้นะร้านเนี้ย
ที่ผ่านมามีผลงานได้รับรางวัลอาทิ
ใส่ จิ้มซีฟู้ดอ้าอย่าไหลอย่าไหลอย่าไหล
รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันประกวดสื่อออนไลน์ต้านยาเสพติดประจำปี
ใส่นี่ลงไปพริกเผา
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
นิดนึง แล้วจะกินยังไงอ่ะจะตอนจะกินนะคะ
รางวัลเหรียญทองการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่
ก็เอาวางลงค่ะ เอาวางลงนะคะ ทิชชู่เช็ดมือหน่อย
สถูปเจดีย์ล้านนามีรูปแบบเป็นเอกลักษณ์อย่างไรขอเชิญชมครับ
เอาวางลงแล้วก็หั่น เมื่อกี้จริงๆไม่น่าวางแบบบนเปลือกหอยมันสวยงาม เพราะว่ามันไม่ใช่ตัวที่พอดีคำอ่ะ เราจะเราจะแบบตักเข้าอย่างนั้นมันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม มันเข้าทั้งอันไม่ได้ ปากเราเล็กกว่า เราก็ใส่นี้
สถาปัตยกรรมในวัฒนธรรมเชียงแสนและล้านนา
แล้วเราก็จะค่อยกิน ค่ะ
มีระเบียบแบบแผนการวางผังวัด
อืม
และให้เจดีย์มีความสำคัญเป็นศูนย์กลางของวัด เช่นเดียวกับสมัยสุโขทัย เจดีย์ทรงปราสาทยอดแบบล้านนามีหลายรูปแบบ ทั้งยอดเดียวและห้ายอด
อร่อยมาก
เรียกว่าเจดีย์ห้ายอด หรือปราสาทห้ายอด
ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่หรอกชอบเปรี้ยวๆบีบมะนาวไป
เรียกรวมว่าเจดีย์ทรงปราสาทยอด คำว่าปราสาทหมายถึงเรือนหลายชั้น
ใครที่สามารถกิน
แต่เมื่อเป็นสิ่งก่อสร้างทางศาสนา
พริกได้ทั้งเม็ดก็ใส่พริกลงไปมันก็จะแซ่บอ่ะ
ในยุคของสถูปเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระบรมธาตุหรือพระพุทธรูป
มันเป็นเครื่องเคียงที่ขาดไม่ได้นะกฐินอ่ะ แต่ร้านเรามีหอยนางรมขายนะคะเป็นหอยนางรมเกาหลี
ก็ไม่ได้ทำเป็นชั้นซ้อนจริง เพราะไม่ได้ใช้พื้นที่ภายในประกอบศาสนกิจ
แต่ไม่มีเครื่องเคียงให้นะคะคุณลูกค้าต้องไปหากฐินเอง
การทำซ้อนชั้นจึงเป็นเพียงรูปแบบสัญลักษณ์เท่านั้น
การถ่ายลง YouTube นะคะ ไม่ได้ไม่ค่อยได้ตัดต่อเพราะว่า
กรุงศรี ร่วมสืบสานความเป็นไทย
ตัดต่อไม่เป็น ไม่ได้เรียนมา
กันก่อนครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาดูบรรยากาศการชุมนุมทางการเมืองวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เชิญตัวแทนผู้ชุมนุมสองกลุ่ม
เคยศึกษาแล้ว ไม่เลย ทำยาก อันไหนลงได้ถ่ายวิดีโอยาวๆได้ก็ถ่ายถ่ายก็ลงลงไป
ที่อาจจะชุมนุมค้างคืนข้างทำเนียบรัฐบาลมาเจรจา
ไม่ได้หวังจะ
ขอให้ยุติการชุมนุม
ได้เงินได้ทองจาก Facebook หรอก
โดยกลุ่มเซฟบางกลอยขออยู่ชุมนุมอีกสองวันขณะที่กลุ่มเดินทะลุฟ้ายังไม่มีความชัดเจนนะครับอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมกับสถานการณ์และข้อมูลข่าวครับ
เราไม่ได้ทำเป็นอาชีพเนาะ เรากินคำเล็กๆ เราไม่กินคำใหญ่ เอ้า มันติดกัน ดูดิ เป็นคำน่าเกลียดมาก ในจานยังน่าเกลียดเลยดู เลอะเทอะไปหมด ใส่จิ้มเยอะๆ อร่อย อ่ะ รู้แล้วเราขาดอะไรวันนี้ หอมเจียวอ่ะคุณผู้ชม ฉันหาหอมเจียวข้างโต๊ะก่อนนะคะ เพราะวันนั้นเอาไว้นี่ ว่าแล้วทำไมกินแล้วมัน มันไม่ครบเครื่อง ขาดหอมเจียวนี่เอง ง่ายๆเลยนะคะ โรยลงไป กินง่ายๆของเรา นี่ได้ละคำหนึ่ง กินเลยละกัน อร่อย อยากมีเพื่อนกินข้าว สามีไม่อยู่ อืม
ตัวเราเอง New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์
เยอะเลย
Live the
เยอะเยอะมาก ขออนุญาตยกจานกลับมากินใกล้ๆกันนะคะจะได้ถนัดถนัด ชอบมาก ชอบมาก
อยากผมสวยต้องไปให้สุด แต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย แพนทีนสูตรใหม่ผสานสูตรโปรวิตามินและ Rice Oil
หอยเขาสดจริงๆอ่ะ
ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้เส้นผมดูแข็ง
ร้านหอยนะคะตัวละเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ย ถ้าเป็นหอยสุราษฎร์นะ
ที่สดชื่น
ซื้อได้ตรงแถวปทุม
ชาติอากาศสดชื่นเย็นสบายภายในบ้าน บอกลาฝุ่นละอองด้วยระบบกรองอากาศห้าขั้นตอนพร้อมกำจัดแบคทีเรียภายในเครื่องด้วย ยู วี Nano แอล จี Duo Cool ผิวผิว
ยืมเงินเพื่อนน่ะยาก
ไม่ให้ยืมห้าพันก็ไม่มี
ยืม ไลน์ บี เค ง่ายกว่า ไม่ต้องใช้เอกสารอนุมัติไว
ง่ายจริงด้วย
อืมกินแค่หอยนางรมอย่างเดียวก็อิ่มแล้วตัวนึงอ่ะ
ยืมไลน์ง่ายกว่า
กินไม่หมด
วิตามินในโลชั่นของนีเวีย ซี แอนด์ อี มีวิตามินซี เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผิวดูใสฉ่ำเด้งใน เจ็ด วัน จิวซี่จิวซี่การันตีด้วยยอดขายกว่า สาม ล้านชิ้น นีเวีย ซี แอนด์ อี ลองเลย
น้ำสับปะรดเปรี้ยวสะใจมาก ซื้อสับปะรดมาทำเอง เพราะซื้อคนอื่นกินมันได้แค่กลิ่นแล้วก็ใส่
มาช่วงนี้ครับไปดูผู้ชุมนุมกลุ่มเซฟบางกลอยและกลุ่มเดินทะลุฟ้าที่ยังคงปักหลักชุมนุมค้างคืนกันที่บริเวณข้างทำเนียบรัฐบาลนะครับ
แบบสีจืดๆอ่ะอันนี้ใส่ สับปะรดแบบแท้ๆเลยเข้มข้นมาก
โดยเจ้าหน้าที่วันนี้มีการเชิญตัวแทนของผู้ชุมนุมทั้งสองกลุ่มไปเจรจาขอให้ยุติการชุมนุมด้วยนะครับ
ทางกลุ่มเซฟบางกลอยก็ระบุว่าขอหยุดชุมนุมอีก สอง วันนะคะ ส่วนกลุ่มเดินทะลุฟ้ายังไร้วี่แววที่จะยุติการชุมนุมค่ะ
เผ็ด
ไปกันที่บนถนนพระรามห้าครับเลียบคลองเปรมประชากรช่วงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถึงสะพานอรไทยข้างทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นจุดที่ผู้ชุมนุมกลุ่มเซฟบางกลอย
กุ้งก่อน กินไปขี้มูกไหลไป
กลุ่มพีมูฟเพื่อเคลื่อนไหวขอความเป็นธรรมในการนำชาวบ้านบางกลอยกลับบ้านและดำรงชีวิตวัฒนธรรมดั้งเดิมโดยปราศจากการแทรกแซงจากเจ้าหน้าที่และกลุ่มเดินทะลุฟ้ายังคงปักหลักค้างคืนอยู่ข้างทำเนียบรัฐบาลโดยจะเคลื่อนไหวในสี่ข้อเรียกร้องด้วยกันก็คือปล่อยแกนนำราษฎรและแนวร่วมที่ถูกจับกุมร่างรัฐธรรมนูญใหม่ยกเลิกมาตรา
เผ็ดจัด
หนึ่งร้อยสิบสอง และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องลาออกจากตำแหน่งนะครับนอกจากนี้ในส่วนของฝ่ายกลุ่มเซฟบางกลอยยังมีการจัดกิจกรรมพ่นสีสเปรย์กราฟฟิตี้บนตู้คอนเทนเนอร์จากกลุ่มศิลปินสตรีทอาร์ตที่มีการถ่ายทอดมุมมองมุมมองของตนเองที่มีต่อชาวบ้านบางกลอยและมีการปราศัยแสดงละครและฉายภาพยนตร์ส่วนฝั่งกลุ่มเดินทะลุฟ้านั้นไม่มีการทำกิจกรรมใดๆมีการช่วยกันเตรียมพื้นที่กางเต็นท์เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ชุมนุมที่ยังคงปักหลักค้างคืนเคลื่อนไหวกันต่อนะครับ
ถ้าไลฟ์สดน่าจะดีนะน่าจะเพื่อนคุยเหงาๆ งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะไว้วันอื่นเรามาคุยกันใหม่ บ๊ายบาย
ด้านพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย